สวัสดีครับ ผมเจมส์เจมส์สุภวิทย์วงฟูนะครับ ตอนนี้ผมอายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่นะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลตัวเองมากเท่าไหร่ครับ มันทำให้ผมเวลาส่องกระจกหรือว่าเวลาเราถ่ายรูปแล้วเห็นหน้าตัวเองเนี่ย มันมีความหย่อนคล้อยออกมา แล้วก็ใบหน้ามันดูไม่เป็นกรอบ มันดูมีส่วนเกินหรือว่าบางส่วนที่มันดูไม่ balance กันเงี้ยครับ ผมเลยอยากเข้ามาทำเพื่อทำให้ตัวเองดูมั่นใจและได้เห็นกรอบหน้าตัวเองที่มันดูดีขึ้น ก็ผมคิดว่าการที่เราดูแลตัวเองเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ เดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ใครๆก็อยากจะดูแลตัวเองให้ดูดีในการเข้าสังคมหรือว่าในการออกสังคมและการมีเจอเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราเป็นผู้ชายนอกจากเราจะดูแลร่างกายเราตัวเองแล้วเนี่ยเราก็อยากดูแลผิวหน้าตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ย มีความมั่นใจทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้น ตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ อยากรู้ว่าผลมันออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมูฟไปดูตอนทำเลยก็ได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องเจมส์ใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้เราเจอกันครั้งแรกเนาะ
ครับ
วันนี้มีปัญหาหรือกังวลอะไรมาเจอคุณหมอครับ
ก็ผมมีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยของใบหน้าครับที่
อ่าหนึ่งความหย่อนคล้อยครับผม
ใช่เวลาดูมันดูไม่ balance กัน
อ๋อสองข้างไม่เท่ากันด้วยโอเคครับ
กับใบหน้าดูใช่ครับมันดูไม่กระชับนี่ครับ
แล้วก็สามความกระชับ
ใช่ครับ
โอเค ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องของความหย่อนคล้อย ความไม่ balance ของผิวสองข้าง หรือว่าความไม่กระชับเนาะ เดี๋ยววันนี้คุณหมอจะมีแนะนำเป็นเครื่องเขาเรียกเป็นการทำ Ultralift
ครับผม
Ultralift เนี่ยจะช่วยตอบโจทย์ทั้งสามปัญหาที่ของน้องกังวลเลย
ได้ครับ
เนาะมันจะเป็นคลื่นอัลตราซาวด์นะครับเป็นจะเป็นวางบนผิวหน้าแต่ละตำแหน่ง
ครับ
แล้วมันจะส่งคลื่นอัลตราซาวด์เปลี่ยนเป็นความร้อนอยู่ชั้นใต้ผิว ตรงนี้มันจะกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน
ครับ
เนาะ หลังทำไปประมาณ สองสาม เดือน จะรู้สึกว่าผิวเรากระชับขึ้น ที่สำคัญคือปลอดภัยด้วย
ครับ
เนาะ มีอะไรกังวลอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็หลังจากที่เราทำแล้วเนี่ยเราจะเห็นผมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
หลังทำปุ๊บจะเห็นประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งเกิดจากความร้อนที่พอผ่านเข้าใต้ชั้นผิวปุ๊บ มันจะเกิดการหดตัว แต่สิ่งที่เราต้องการจริงๆก็คือการกระตุ้นคอลลาเจนและอิลาสติน
ครับผม
ที่จะเป็นความกระชับ ทำให้ผิวเราดูเด็กดูเด้งกระชับในระยะยาว
ครับผมแล้วก็หลังจากที่เราทำแล้วเนี่ยเรามีวิธีการดูแลรักษายังไงต่อหรือว่าเราใช้ชีวิตประจำวันได้เลย
ครับ การดูแลหลังทำเนาะ ทำใช้ชีวิตได้ตามปกติทุกอย่างเลยอันนี้แบบไม่มีข้อห้าม
ครับผม
โอเค พร้อมไหมเดี๋ยวไปทำกันเลย
ก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าครับ
โอเคได้ครับ
แล้วก็หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย ทางคลินิกก็จะมีการบริการตัดวิตามินดีให้ แล้วก็บำรุงผิวหน้าเติมผิวหน้าให้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมสบายหน้ามาก ก็ผม happy มากครับ ก็ฝากถึงคนที่กังวลที่อยากดูแลตัวเอง หรือว่าการที่เรากลัวที่ว่าจะเข้ามาในคลินิก แล้วก็มารักษาอะไรพวกนี้นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งเลยที่กังวลเหมือนทุกคนนะครับ แต่ตอนนี้ผม happy มาก หลังจากทำเสร็จแล้วหมอให้คำปรึกษาได้ดีมาก แล้วก็ตั้งแต่ผมเดินเข้ามาเนี่ยพนักงานต้อนรับโอเค แล้วผมตอนนี้ผม happy มากอยากจะชวนเพื่อนๆที่ยังกังวลอยู่เนี่ยลองเปิดใจแล้วก็ลองเข้ามาทำเข้ามาดูแลตัวเองครับ